ดราม่าเข้า Samsung จังเบลเลอร์เลยนะครับ เมื่อผู้ใช้งาน Galaxy S23 Ultra หลายคนนะครับผมเจอปัญหาหน้าจอย่นนะครับผมจอเป็นเส้นบริเวณด้านล่างของหน้าจอนะครับผมทาง Samsung ตอบว่ามันเป็นปกติของหน้าจอรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับก็ได้มีรายงานข่าวออกมานะครับผมว่ามีผู้ใช้งาน Galaxy S23 Ultra นะครับผมจำนวนมากนะครับผมเจอปัญหาหน้าจอมีรอยย่นมีแถบย่นบริเวณมุมด้านล่างของจอนะครับผมแล้วก็บางคนเจอปัญหาการประกอบจอไม่สนิทกับบอดี้นะครับผมซึ่งบริเวณที่เกิดฮะก็ไม่ได้ตรงกับบริเวณของจอแสดงผลนะครับผมแต่มันก็เกิดอาการรำคาญนะผมความหงุดหงิดแล้วก็การคาดหวังว่าทำไมราคาโทรศัพท์เครื่องละ 40,000 กว่าบาทเนี่ยมันเกิด defect แบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมซึ่งรอยย่นที่พูดถึงเนี่ยมันจะเห็นชัดตอนที่มีสภาพแสงจ้านะผมถ้าเป็นสภาพแสงปกติมันจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางฝ่ายบริการหรือว่าฝ่ายสนับสนุนลูกค้าของทาง Samsung เขาได้มาโพสต์ชี้แจงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี้ยถือเป็นเรื่องปกติของการผลิตหน้าจอประเภทนี้นะครับผมเนื่องจากแผงจอการแสดงผลนะครับผมมีการเคลือบทับกันหลายชั้นนะครับผมแล้วก็มีการครอบด้วยกระจกนิรภัยนะครับผมและทั้งหมดได้ทำการผสมผสานแล้วก็ยึดกันอย่างแน่นหนานะครับผมเพื่อประสิทธิภาพในการกันน้ำกันฝุ่นรังละอองนะครับผมตามมาตรฐาน IP68 นะครับผมซึ่งจะทำให้บางครั้งนะครับผมลูกค้าสามารถเห็นรอยย่นหรือว่ารอยเส้นเนี่ยบริเวณมุมด้านล่างของตัวเครื่องได้นะครับผมซึ่งทาง Samsung เขาได้การันตีว่าอาการเนี่ยเป็นอาการปกติของเครื่องรุ่นนี้นะครับผมไม่มีผลต่อการใช้งาน แล้วก็ไม่มีผลต่ออายุการใช้งานนะครับผมและไม่มีผลต่อการเทรดหรือการขายต่อตีราคาขายต่อต่อไปในอนาคต และทางบริษัทนะครับไม่นับปัญหานี้เป็น defect นะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเคลมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้แก่ลูกค้าได้ ซึ่งคำแถลงนี้นะก็ไม่เป็นที่ถูกใจของบรรดาผู้ใช้งานนะผมซึ่งคาดหวังสำหรับการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพนะผมแล้วก็สมกับมูลค่าเงินที่จ่ายไปเป็นจำนวนที่สูงทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันนะผมว่าทาง Samsung ประเทศไทยนะผมจะอธิบายต่อผู้ใช้งานยังไงนะครับผมหรือว่ามีมาตรการที่จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะผมซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยมันก็จะเจอปัญหามันไม่เหมือนกันนะครับบางเครื่องอ่ะเล็กนิดเดียวนะครับผมแทบจะมองไม่เห็นบางเครื่องอาจจะใหญ่หน่อยเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเขาจะเอามาตรฐานตรงไหนนะครับผมว่าเครื่องไหนเนี่ยสมควรได้เคลมไหมหรือว่าเครื่องไหนเป็นปกติถือว่าเป็นสภาพที่ยอมรับได้หรือว่าไม่มีการเคลมเครื่องเลยนะครับผมซึ่งเพื่อนๆนะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยนะครับผมใต้คลิปนี้นะครับผมว่ามีความคิดเห็นยังไงกับปัญหานี้บ้างนะผมอยากให้ทาง Samsung เนี่ยแก้ปัญหายังไงหรือว่าต้องการยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ